สวัสดีครับ สวัสดีครับนุนันทภูมิครับ พบเจอกันเช้าวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาทักทายกัน วันนี้อยู่สวนแปลงในของอาจารย์ต้นนะครับ ก็จะเป็นแปลงสี่ อันนี้เป็นแปลงสี่ เป็นแปลงทุเรียนเล็ก นะ แล้วฝั่งตรงกลางเป็นทุเรียนให้ผลผลิตเนาะ แล้วก็ฝั่งทางนู้นเป็นทุเรียนอายุประมาณสามปี นะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณสองปี นะครับ ก็ กำลังปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยน ในในขบวนการปุ๋ยทางดินอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาตัว บอนเซอร์ ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนตาบอนเซอร์นะฮะมาลงที่แปลงนี้ นะฮะแล้วแปลงต้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ตัวปุ๋ย test ของผมเอง ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียนอยู่ ตอนนี้ก็เลยเอากระสอบขาวออกมา test นะครับ ในกลุ่มของสมาชิกก็จะมีของจารย์ต้น นะฮะมีของแม่แหลมที่ test นะฮะตอนนี้ แล้วก็จะเป็น หกสามสาม สี่จุดแปด เอส นะฮะ ตาบอนเซอร์เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมให้พาชมให้ดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะที่ใช้ อินทรีย์ล้วนนะฮะ ของบอนเซอร์ อันนี้ก็แต่งแล้ว แตกแตกทั้งต้นนะฮะแตกดี แตกทั้งแปลงเพราะว่าอาจารย์ต้นจะแต่งเป็นชุดเดียวกันนะครับ ก็ถึงรอบก็จะแต่งเป็นชุดเดียวกัน มันก็จะทำกระตุ้น นะครับ อันนี้ก็มาจากองค์รวมนะ องค์รวมก็คือ ในรูปแบบของการตัดตัดแต่งกิ่งช่วยด้วยนะฮะเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกใบเป็นรอบนะ คือแตกทั้งต้นแล้วก็แตกทั้งแปลงเลย อันนี้ถือว่าแตกทั้งแปลง นะครับ แล้วก็เติมไปด้วยปุ๋ย อินทรีย์ล้วนตาบอนเซอร์นะฮะ จะเป็นการใช้สลับกันกับ สี่จุดแปด เอส เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ สี่จุดแปด เอส ในต้นนี้ก็ป่วย นะครับ ตอนแรกว่าจะขุดทิ้งแล้วล่ะนะครับ แต่ก็เลยลองเอาไว้ก่อนนะฮะ เห็นผลลัพธ์ของการแตกแขนง แตกแขนงกิ่งกระโดงขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่า น่าจะไปรอดอยู่ นะครับ ก็เลยเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ต้นป่วยเหมือนกัน นะปลูกพร้อมเพื่อนไม่ไปไหน นะครับ ดูจากอาการสะดุ้ง ของเขานะครับ การแตกยอดของเขาก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับ ถือว่าแตกดีอยู่ นะครับ ยิ่งตรงแปลงสองถือว่าใช้ได้เลยนะ นะครับ แล้วก็มาดูตัวต้นโตนะครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ กระตุ้นให้เกิดการแตกใบชุดที่สองนะครับ ใบชุดที่สองเพื่อที่จะเอาใบชุดนี้ รับสารแพคโคบิวทาโซนะฮะ อันนี้ก็ มา เป็นเป็นชุด test เลยนะฮะ test ปุ๋ย บอนเซอร์หกสามสาม สี่จุดแปด เอส นะครับ อันนี้ก็ไล่เก็บแมลงวันนี้จารย์ต้นไล่เก็บแมลงด้วย นี่ถือว่าแตกดีอยู่นะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพใบชุดนี้ออกมา ให้ได้เยอะให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะไม่เสมอกันทั้งต้นนะครับแต่ต้องทำเอามาให้ได้มากที่สุดก่อน นะครับ ก็เลยมาทักทายกันเช้านี้นะฮะเช้าวันที่หก นี่ก็ได้รถใหม่นะฮะ ได้รถพ่นยาใหม่ฮะขอบยี่สิบ เปลี่ยนล้อไม่ได้คิดถึงตอนเปลี่ยนยางเลยนะครับ เดี๋ยวพาข้ามฟากมาดู ต้นเล็กนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวดูภาพรวมถ้าภาพรวมก็ ในระยะของ ใบเพสลาด ก็จะควบสารนะครับใช้สารแพคโคควบกับตัว สามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดแพนโกนะฮะของบอนเซอร์ นะครับซึ่ง ทุกสวนใช้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแปลงสอง นะ อันนี้ก็ถูกตัดแต่งกิ่งแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการแตกใบ นะครับแล้วก็หยอดทางดินไปด้วย อินทรีย์ล้วนของบอนเซอร์นะฮะ ส่วนทางใบก็ ชุดพลังใบครับ พัฒนาคุณภาพใบด้วยชุดพลังใบ จากบอนเซอร์เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็แตกดีทั้งแปลง พาเข้ามาเยี่ยมชม ครับ ก็ พาเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแวะทักทายกันยามเช้าหลังจากที่ ไป กลนงกลหนวดมา <laughs> ต่อเติมบ้านอยู่นะไม่มีเวลาได้ทักทายเพื่อนๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับประมาณสิบ น่าจะประมาณวันที่สิบห้าผมเดินทางนะครับน่าจะลงไปที่สวนโกอีทกับเฮียสุวิทย์ก่อนที่บุรีรัมย์ นะฮะโกอีทเฮียสุวิทย์เฮียบุญทรง นะครับที่บุรีรัมย์โนนดินแดงเราก็จะขึ้นไปที่ จังหวัดพิจิตรนะฮะก็เป็นสวนทุเรียนในร่องน้ำของคุณจี้นะฮะอันนั้นก็จะไปไล่ดอกที่นู่น นะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากไปเที่ยวชมนะติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวผมพาเข้าเยี่ยมชมแปลงที่ทุเรียนร่องน้ำที่จังหวัดพิจิตร นะครับน่าจะประมาณสักวันที่สิบหก สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ชะนี เดี๋ยวดูสายพันธุ์ชะนีนะครับ ชะนีก็แตกดีมากใช้กล้องหน้าเลยนะ นะครับ สายพันธุ์ชะนีซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ เอาไว้เก็บเกสรนะครับเก็บเกสรตัวผู้ของสายพันธุ์ชะนี แล้วก็เอาไปผสมถ่ายละอองเกสรให้กับหมอนทองเขา นะครับก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของการ ปริมาณการติดดีนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของ รูปทรงไซส์ทรงนะฮะทุเรียน หกภูเต็มสวนนะครับก็มาจากนี่แหละครับ สายพันธุ์ชะนี ใบแน่นมาก เอาแปลงนอกต่ออ่ะ หรือ
เป็นตายเป็นตายอยู่บ่คุณนุ
ดูฝน นะไม่ต้องก็ได้มั้ง
เนาะ
ไปเที่ยวดีกว่าวันนี้
เจออีกแล้ว
<laughs>
เนาะ
อืม
ไปทำธุระให้จบ
โอ้ได้ใบหนึ่งมาได้ใบหนึ่งมาพอแตกใบสองมาแน่นตึ๊บไปเนาะ
ครับ
ขนาดแต่งโล่งๆนะเนี่ย สวยเลย
ผู้ชอบชะนีคุณนุ
ฮะ
บึงที่ใบชะนี
ชะนีแตกดีมาก
<laughs> ปกติเขาจะรอบช้ากว่าเนาะ
เออ โอ้ขึ้นเร็วมากขึ้นดีมาก
แตกล่ากเลยนะคุณนุ
อืมแตกดีแตกสวย คุณภาพใบแน่นดีเนี่ยชอบอ่ะ แล้วใบแน่นมากดำ ผมว่าแพนวันแม่งเก่งจริงเว้ยเนาะ แน่นจริง
แต่ใบเขาหนาจริงๆเลยคุณ
โอเคครับลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวฟังอาจารย์ต้นขี้โม้ไม่ได้ไม่ได้